หมีน้อยสร้างบ้าน
ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งในป่าที่แสนร่มรื่น มีเจ้าหมีน้อยเจ้าอารมณ์ตัวหนึ่ง มันมักจะมาอาศัยหลับนอนตอนกลางวันเป็นประจำ
อากาศเย็นสบายดีจริง ขอเอนหลังหน่อยดีกว่า
ขณะที่เจ้าหมีน้อยกำลังหลับสบายอยู่นั้น มีนกฝูงหนึ่งบินผ่านมาเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นพอดี
เอาล่ะพักพวก หยุดพักที่ต้นไม้นี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าหายเหนื่อยเราค่อยบินต่อ
โอ้ย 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 ฉันปวดท้องจังเลย สงสัยว่าท้องจะเสีย
แฟมิลี่คิดเทล ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก